ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเอามื้อนี้พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำอีกคือเก่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มาครับพาพี่น้องเลาะขึ้นมานี่ครับนี่ ตามลำน้ำชีนะครับจุดพิกัดอยู่ แพชีลัดชีหลงนะครับนี่ครับอยู่จุดพิกัดอยู่บ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่นี่ครับแพเพิ่นครับนี่ นะครับแพของเกสองอนะครับนี่นะครับเลาะขึ้นมานี่นะครับนี่เป็นน้ำลัดเพิ่นเอิ้นน้ำลัดครับ นี่ขึ้นมานี่เป็นน้ำลัดครับนี่ชีลัดเพิ่นเอิ้นชีลัด นะครับ นี่ขึ้นไปนี่นะครับนี่นี่แหละแพเพิ่นอยู่นี่ครับนี่ นี่จอดใส่ไล่อยู่นี่ครับ นี่พาพี่น้องเกาะติดสถานการณ์น้ำนะครับในลำน้ำชีครับนี่ จุดชีลัดครับนี่ เอา น้ำยังไหลอยู่ครับเออเลาะเบิง พาพี่น้องเลาะเบิงนะครับมื้อนี้ขี่เรือเลาะเบิงเลยนะครับนี่ ตามลำน้ำชี น้ำชีชีลัดนะครับเออน้ำลัดเพิ่นเอิ้นน้ำลัดเนาะแถวนี้เออ พี่น้องทาง บ้านหัวโนนทางนี่เพิ่นหูจักกันดีนะครับเออเพิ่นเอิ้นน้ำลัดนะครับเออน้ำไหลแห้งจังหน่อยนะครับขึ้นมานี่ครับ เออนี่นะครับพวละ ไหลยาวยาวมาถึงท่าทางอำเภอเชียงขวัญทางจังหารพลน้ำนี่นี่ครับนี่ มวลน้ำมหาศาล นะครับ ยังขึ้นอยู่บ่เศร้าเด้อพี่น้องเด้อน้ำ นะครับ ยังขึ้นอยู่บ่เศร้าขึ้นอยู่ซุมือ นะครับมือละสองเส้นสามเส้นคือเก่านั่นแหละ นะครับ เอาป้าพี่น้องเลาะเบิง ตามริมฟังซี่ นะครับเออ นี่ ป่าอูน้ำผ้ามาคือเก่าแหละครับนี่นายทานายกัปตัน นะครับนี่เลาะเบิง นี่นะครับ ครับขึ้นมาฮอดแถวนี้เขาเอิ้น ทาศาลานะครับนี่ฟากรีสอร์ทขึ้นมานี่นะครับ น้ำไหลแห้งแห้งนี่ไปน้องขึ้นมานี่นะครับน้ำไหลเชี่ยว ไหลแห้งนะครับ เอ้ยน้ำยังไหลดีไปน้องนะครับนี่ ริมตะฟัง น้ำชีนี่น้ำล้นตะลิ่งเข้าไปหมดทุกหม่องทุกบอนนี่ไปน้องนะครับเข้าไปทางในมันพื้นที่การเกษตร นะครับน้ำเต็มหมดเต็มพิกัดแล้วนะครับ เออบ่เหลือ บ่เหลือดินจักหมองมาต่อไป มีแต่น้ำ นะครับมีแต่น้ำไปหมดทุกหม่องทุกบอน นี่แหละครับพื้นที่การเกษตรของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ถ้าฤดูน้ำหลากมันก็หลากมาจังสี่แหละครับพี่น้องนี่เออบ่มันหลากธรรมดาหลากท่วมทีบท่วมแดน นะครับเออเขาน้ำ จมน้ำเสียหายไปบ่หน่อยคือกันนะครับ เอา ป้าพี่น้องเลาะเบิง พื้นที่การเกษตร แต่ละหมองแต่ละบอน นะครับ นี่แหละขึ้นไปนี่แหละครับนี่ นะครับขึ้นมาตาม ลำน้ำชีเขาเอิ้นชีลัดครับ ถ้าขึ้นไปนี่มุ่งนาขึ้นไปนี่ มันก็สิขึ้นไปหา สะพานบ้านน้องแกงเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ นะครับที่ผมนั่งเรืออยู่นี่ มันสิมุ่งหน้าขึ้นไปสู่สะพานบ้านน้องแกง นะครับเขตอำเภอ เชียงขวัญนะครับ นี่ครับเบื้องพื้นที่น้ำครับ เออเบื้องพื้นที่น้ำบ่แม่นหน่อยๆนะครับ อ่ะ อัปเดตสถานการณ์แต่ละมือแต่ละเว้น ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เออพาพี่น้องเลาะเบิ้งน้ำ พี่น้อง เอฟ ซี บางหมองก็ถามว่าน้ำตั้งเทิง บกลงไปเนาะพ่อว่ายังเด้อครับเด้อนะครับน้ำตั้งเทิงยังบ่ทันบกครับ ยังบ่ทันได้ส่งตัวนะครับยังขึ้นอยู่ทุกมือทุกเว้นอยู่ครับ นะครับนี่แหละอยู่แถว อำเภอเชียงขวัญอำเภอธวัชบุรีนี่ก็ยังขึ้นอยู่เด้อพี่น้อง นะครับขึ้นมือละสองเส้นสามเส้นอยู่ นะครับ เพราะว่าน้ำมันอ่าวกว้าง มันก็สิไหลลงไปหาพุ่นละพี่น้องทางอำเภอเสอำเภอ อาจสามารถพุ่นละลงไปทางบ้านซี่หลอกซี่โลน พุ่นละพี่น้องเออขึ้นไปพุ่นละ บ้านอีโกมแน่พุ่นละลงไปหาเขื่อนพนมไพร แล้วก็สิเข้าไปทางจังหวัด ยโสธรพุ่นละครับเออน้ำในลำน้ำชีตัวนี้นะครับ เอา เลาะเบิ้งพี่น้องพาพี่น้องเลาะเบิ้งเด้อมื้อนี้ครับ นะครับเลาะเบิ้ง นะครับ ขึ้นมาฮอดนี่แม่นฮอดแถว ทาสาลา อยู่ใกล้ๆกับห้วยน้ำเข้มเด้อพี่น้อง นะครับมองห้วยน้ำเข้มที่เพิ่นสร้าง ไอ้มองสูบน้ำ นะครับ อยู่ใกล้ๆกันกับห้วยน้ำเข้ม เบิ้งครับเบิ้งน้ำครับนี่ บ่แม่นน้อยๆน้ำอยู่ ในลำน้ำชีนะครับ นี่แหละครับ ขึ้นมานี่ตามลำน้ำชี ชีลัดชีหลงนะครับ มาหมองนี้ก็มันแพ รีสอร์ทคือกันเด้ครับนี่ เออเป็นแพของ ป๋าสุริยาตัวหมองนี้ นี่แหละแพเล่าอยู่นี่แหละนะครับ เออของป๋าสุริยา ของเก้ป้องของเฮานะครับนี่เป็นนาแรงกับพี่น้องกับมาเที่ยว นะครับนี่ เอา พาพี่น้องเลาะเบิ้งน้ำเกาะติดสถานการณ์น้ำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นั่นครับพี่น้องครับเลี้ยวไปนั่นละจุดพิกัดอยู่ห้วยน้ำเข้มครับนั่น นั่นละที่มองผมเคยพาพี่น้องมาเบิ้งเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าเลี้ยวไปมื้อนี้ เครื่องสูบน้ำเพิ่น บ่ได้สูบนะครับเพราะว่าเมื่อวานเมื่อก่อนเพิ่นสูบอยู่ มาเบิ้งเห็นเพิ่นสูบน้ำอยู่สูบออกจากทางในนะครับเพราะว่าน้ำทางในมันหลาย เออย่านมันท่วมเขาเพิ่นนะครับ อ่ะ มาหอดบางนี้ เป็น เอ่อเป็นแพอีกคือกันพี่น้องนะครับ อยู่บ้านหัวโนนมองสถานที่ท่องเที่ยวหลายเลยพี่น้องเด้อนะครับเออมีแต่แพ ตามลำน้ำชีนะครับพี่น้อง เออชาว บ้านเฮาเจ้าจังหวัดเฮาจังหวัดใกล้เคียงเพิ่นก็ฮู้จักดีนะครับเออไปเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดไปเล่นน้ำนี่แหละก็มาหม่องนี้แหละครับนี่ส่วนหลายครับ แถวร้อยเอ็ดแถวแพริมชีนี่แหละครับนี่แถวแพตาพูนทะเลร้อยเอ็ดนี่แหละครับ มาครับยับมาเบิ่งครับ ครับพี่น้องครับมาฮอดนี่ มองนี่แม่นมองแพตาพูนทะเลร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับเบิ่งน้ำครับนี่ นะครับสำหรับแพเพิ่นที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ เอาไปจอดเลี้ยงไว้นะครับเก็บไว้ย่านมันไหลไปนะครับเออเก็บไว้ซะก่อนนะครับช่วงนี้น้ำไหลนะครับแพตาพูนทะเลร้อยเอ็ดครับนี่จุดพิกัดอยู่นี่ครับนี่ นะครับที่พาพี่น้องเลาะมาเบิ่งนะครับ ขึ้นมาใกล้ๆกันนี่ก็แม่นแพของแพ ไอ้แพเกซินี่บ่ขึ้นมานี่นะครับ นี่นะครับ เลาะขึ้นมานี่ครับนี่ใกล้ๆกันนี่ นี่ครับ นี่แหละจุด ของแพเกซินี่ครับนี่มองนี่ครับนี่ นี่ละมองพาพี่น้องมาเบิ้งนี่มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ้งอยู่ นั่งเรือมาเบิ้งเลยครับนี่ นะครับนี่แพเกซินี่เพิ่นก็เก็บไว้คือกันครับนี่เออ จัดไปเป็นเลี่ยงระดับไปซะก่อนนะครับ อ่านะครับนี่ พาพี่น้องรอเบิ้งนะครับเกาะติดสถานการณ์น้ำแต่ละมือแต่ละเว้นนะครับ พาพี่น้องเบิ้งในลำน้ำชี นะครับ นี่แหละครับพาพี่น้องเลาะเบิ้งนะครับเกาะติดสถานการณ์น้ำ นะครับในลำน้ำชีในพื้นที่การเกษตร ของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ พี่น้องชาวอำเภอธวัชบุรีนะครับ นะครับอยู่ แถวบ้านหัวโนน เชื่อมต่อกับ บ้านเกษมสุขนะครับนี่อยู่หมองนี้อยู่เชื่อมต่อกับบ้านเกษมสุขเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้เป็นพื้นที่ของตำบลพะผ้าครับ ตำบลพะผ้าอำเภอเชียงขวัญนะครับขึ้นมานี่ นะครับนี่พื้นที่เชื่อมต่อกัน นะครับ ครับ ว่าพี่น้องก็ติดสถานการณ์น้ำนะครับ ในลำน้ำชี ชีลัดชีหลงอยู่บ้านหัวโนนครับ โอ้ยน้ำยังไหลได้พี่น้องเด้อนะครับน้ำยังไหลอยู่ ครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจังพอกันไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแดงบึงพลาญชัยสองนะครับกดกระดิ่งนะครับแต่มีคลิปใหม่ๆก็สิดังกลิ้งกลิ้งไปหาพี่น้องเด้อเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ